สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องครับ มื้อนี้เป็นมื้อวันที่ 2 ครับ เมษายนครับพี่น้องครับ บ่าวตึงก็มีงัวโคมแม่ลูกคือเก่าครับ เป็นงัวงามครับ ไซส์ใหญ่ครับ แม่สูง 145 ครับ ข้อดีของเพิ่นครับ คือเช้านี้ครับ บ่าวตึงผสมให้แล้วครับ แม่เพิ่นครับ สมกับพ่อช็อกโกแลตครับพี่น้องครับ ใส่แม่ใหญ่ๆ เลยครับ ถ้าติดก็สิเป็นลูกสามคาท้องครับ เพิ่งสมมื้อเช้านี้ครับ ได้เวลาอันหมอเจาะพอดีครับ ตัวนี้เป็นลูกสาววีโก้ 2 ล้านนะครับเด้อนี่ครับ วัย 3 เดือนครับพี่น้องครับ แบบใหญ่ครับพี่น้องครับ กินเฟืองดีดีครับ แม่ลูกโคมนี่ครับ เหมาะเลยครับ ผู้ใดหางัวไซส์ใหญ่ครับ ไซส์ใหญ่ แล้วก็ฮู้ แล้วก็เชื่องนำครับ แนะนำครับ โคมนี่ครับพี่น้องครับ 43,000 ครับพี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวตึงส่งฟรีให้ 200 โลนะครับเด้อ แม่ก็ทับให้แล้วครับ แม่ทับให้แล้วครับ ช่วงเช้าครับ พุ้นนะครับ ลูกสาวครับ ฮู้ครับ งัวเชื่องดีทั้งแม่ทั้งลูกครับ พี่น้องครับ ต่างข้อย่านๆ นะครับ ลูกสาวครับ พุ้นนะครับ เงาหาง เนื้อหนังย่านดีครับ โครงสร้างใหญ่ๆ หนังหนาๆ ครับ เป็นลูกวีโก้ 2 ล้านครับ ตัวนี้ครับ ด้านหน้าครับ กินเฟืองเก่งครับ ทั้งแม่ทั้งลูกครับ 43,000 ครับ ส่งฟรีให้ 200 โลครับ สนใจโทรมาเด้อครับเด้อ งัวเป็นตาเลี้ยงครับ แม่ใหญ่ๆ หนาๆ ครับ ลูกสองยืนครับ ลูกสามเพิ่งสมให้ครับ สมช็อกโกแลตอย่างดีครับ สนใจโทรมาครับ คลิปเล็บข้อเท้างามครับ เล็บบ่สั้นบ่ยาวบ่เป๋ครับ เล็บครับ หน้าตาสวยครับ แบบหนาครับ แม่หนังหนาดีครับ แม่หนังหนา ลูกหนังหนาครับ โคมนี่ครับ แม่สูง 145 ครับ พี่น้องครับ 145 ครับ แม่สูงครับ นมสีเต้าครับ สะโพกใหญ่ๆ ครับ โอ้ย เงาหางครับ สะโพกใหญ่ๆ เพศดำๆ ครับ บรรยากาศร้อนๆครับ ทางปทุมราชครับ แดดเป็นแดดครับพี่น้องครับ กินเฟืองไปก่อนครับมื้อนี้ครับ งัวท้องโซนดีๆครับ แม่นี่ครับ สูง 145 ครับ ลำโตยาว แข้งขาใหญ่ นมสีเต้าครับ ทกถอนประกันให้คือเก่าครับ 15 มื้อครับ เบิ่งเงาหางแม่ครับ สวงบ่สุดบ่จมนะครับเด้อ งัวดีอยู่ครับ น่าเลี้ยงครับ โคมนี้ครับ พุ้นนะ เงาหางลูกสาวครับ จับได้บายได้ครับ โคมนี้ครับ พี่น้องท่านใดสนใจครับ กะโทรมาเด้อครับเด้อ โอ้ หาบ่าวตึงเลยเด้อครับ แม่สมให้เรียบร้อยครับ พ่อช็อกโกแลตครับ ขึ้นของแท้ครับ ขึ้นแต่เมื่อวานแล้วครับ จัดมื้อนี้ช่วงสวยครับ จัดให้ครับ น่าเลี้ยงทั้งแม่ทั้งลูกครับ กินเฟืองดีขนาดครับพี่น้องครับ งัวเชื่องนิสัยดี ผู้เฒ่าผู้แก่เลี้ยงได้ครับ เลี้ยงโคมเดียวนี่ก็สุดยอดแล้วครับ เพี้ยนเอาครับพี่น้องครับ หาแม่พันธุ์ดีๆ เข้าคอกแนวนี้ครับ เลี้ยงง่ายนะครับ โคมนี้ครับ เป็นงัวเลี้ยงง่าย แม่ก็หนังหนาโพนดีครับ เบิ่งจั่งใดก็บ่จ่อยครับ เบิ่งสะโพกลูกเพิ่นครับ โอ้ยครับ สะโพก เขาลูกสาวกำลังออกครับ พี่น้องสนใจครับ ซื้อไป ไปเฮ็ดเขาไว้เลยครับ นี่ครับ เขากำลังออกครับ นี่ครับ เขาตะเมาะนี่ครับ กำลังออกครับ เฮ็ดเขาจะสวยนะครับ กระบาลจะสวยครับ เฮ็ดเขาไว้ครับ เพื่ออนาคตได้เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ ได้จัดเข้าฟาร์มครับ แม่ใหญ่ดีหนาดีครับแม่ครับ พี่น้องเห็นตัวจริงนะ โอ้ย สุดยอดครับ โคมนี้ครับ 43,000 ครับ ส่งฟรี 200 โลครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งด้านหน้าเพิ่นครับ บัดนี้ครับ เพครับ ด้านหน้าครับ หน้างามทั้งแม่ทั้งลูกครับ บ่ต้องไปลุ้นโดนครับ แม่ก็สมให้แล้วครับ แม่ใหญ่แฮงครับ หนาลึกครับแม่ครับ หน้าตางามครับ เชื่องดีครับ คุณครับบ่ขี้ลายนะครับงัวครับ ราคา5-6 หมื่นตะกี้ครับ เหลือ43,000ครับตัวนี้ครับ ส่งฟรีให้200โลครับ ลูกสาวของวีโก้2 ล้านครับ เบิ่งครับพี่น้องครับงามนะครับ งามดีหนังหนาดีครับ สนใจก็โทรมาครับพี่น้องครับ งัวอยู่บ้านนาหว้าครับอยู่อำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญครับ แม่สมกับพอช็อกโกแลตครับมื้อเช้านี่ครับ ตัวนี้บ่าวตึงสมให้เองครับ เพราะว่าเมื่อวานเพิ่นขึ้นครับมีอาการขึ้นแห้งอยู่ครับ เช้านี้ตอนสายๆบ่าวตึงยังจัดให้ครับ กาเวลาอันพอดีพองามครับ โอ้ยครับตัวจริงบ่แม่นน้อยๆนะครับนี่ครับ หนาดีขึ้นยังนี่ครับ ลูกก็3 เดือนครับกำลังเป็นสาว สาวหน่อย สวงบ่สุดบ่จม เล็บบ่สั้นบ่ยาวครับเล็บพอดีครับ เล็บบ่เป๋นะครับเด้องัวหน้าตาสดใสดีครับ ถ้าสมพอนี่ติดกะสิเป็นลูกสามนะครับเด้อสิเป็นลูกสามค่าทองครับ ตัวนี้เป็นลูกสองยืนครับเป็นลูกวีโก้2 ล้านครับ ใครเห็นคลิปนี้แล้วครับถ้าอดใจบ่ไหวก็โทรมานะครับเด้อ โทรมาครับรับรองว่าบ่ผิดหวังครับโคมนี้ครับ ไปหางัวงามเขาคอครับเลี้ยงโคมเดียวนี่ก็สุดยอดแล้วครับพี่น้องครับ เอาไปผลิตลูกครับ เบิ่งการกินของเพิ่นครับ กินเฟื่องคำใหญ่ๆครับ ลูกสาวเพิ่นครับ ลูกสาวกำลังย่นครับย่นนะครับกำลังย่นครับลูกสาว โทรมาทักไลน์มาได้ครับ ทักหาบ่าวตึงได้เลยครับเบอร์ตรงครับเบอร์โทรกับเบอร์ไลน์นี่แหละครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์ครับ ผมครับลูกสาวครับบ่ธรรมดานะครับลูกสาวครับ ลูกสาววิโก้2 ล้านครับ สะโพกใหญ่ๆหนาๆครับ อู้น่าซื้อน่าเลี้ยงครับโคมนี่ครับ 43,000ส่งฟรีให้200โลครับเมื่อนี้ครับโปรโมชั่นครับ สนใจโทรมาเด้อครับเด้อสุดท้ายนี้บ่าวตึงขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ โอกาสหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้องครับสวัสดีครับผม
สมให้เรียบร้อยครับ กับพอช็อกโกแลตครับ โคมแม่ลูก 43,000 เรียบร้อยแล้วครับ ลูกวีโก้2 ล้าน